สวัสดีครับ ผม Nu Anuchit นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์ไอพ่นจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปฟังกันเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยครับวันนี้ผมไม่ค่อยสบายนะครับเสียงค่อนข้างแหบแต่ว่าได้เตรียมข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องบินไอพ่นเนี่ยไว้ให้เพื่อนๆแล้วนะครับคือมีหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยรู้ว่าเครื่องบินไอพ่นเนี่ยทำงานยังไงนะครับแล้วก็หลักการทำงานเป็นยังไงต่างกับเครื่องบินที่สมัยก่อนที่เป็นเครื่องบินลูกสูบยังไงนะครับหรือว่าต่างจากเครื่องยนต์รถยนต์เนี่ยแบบไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเครื่องยนต์ไอพ่นนะครับเป็นเครื่องยนต์ที่พัฒนามาเพื่ออากาศยานนะครับก็คือมาเพื่อเครื่องบินนั่นแหละตั้งแต่สมัยนะครับยุคสงครามโลกครั้งที่2นะครับโดยเครื่องบินไอพ่นยุคแรกนะครับจะเป็นเครื่องบินขับไล่นะครับของประเทศเยอรมันนะครับทีนี้ทางเยอรมันเนี่ยเขาได้ผลิตออกมาเป็นจำนวนมากก็คือ Messerschmitt Me 163 Comet นะครับตั้งแต่ปีพศ 1944 นะครับก็คือตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับเพื่อพัฒนาให้เครื่องบินเนี่ยมีความเร็วสูงขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เนี่ยได้เปรียบทางด้านการทหารนะครับก็คือแล้วก็เสียงเนี่ยเงียบขึ้นด้วยจากเมื่อก่อนในเครื่องบินใบพัดเนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตดูเครื่องบินใบพัดเนี่ยเสียงเขาจะอื้ออึงมากเลยนะครับเพราะเป็นใบพัดปั่นอากาศเครื่องบินเจ็ตหรือเครื่องบินจรวดเนี่ยก็จะมีเสียงที่เบาลงนะแต่ไม่ใช่ว่าเบามากนะครับก็คือเบาลงกว่าเครื่องบินใบพัดนั่นแหละนะครับเพื่อให้การตรวจจับจากภาคพื้นดินเนี่ยทำได้ช้าลงนะครับเพื่อการโจมตีที่ดีขึ้นนะครับโดยเครื่องบินเจ็ตนะครับหลักการทำงานของเขานะครับก็คือจะมีการดูดอากาศนะครับจากทางใบพัดด้านหน้านะครับเครื่องยนต์อันใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อเข้าไปบีบอัดและทำการเผาไหม้ในห้องเครื่องนะครับซึ่งตัวห้องเครื่องเนี่ยนะครับจะไม่ได้เป็นแบบลูกสูบเหมือนที่เราเข้าใจนะครับไม่ได้เป็นเหมือนเครื่องยนต์รถยนต์ที่มีลูกสูบเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงนะครับจะเป็นการหมุนและเป็นการหมุนสปินอย่างนั้นไปตลอดนะครับซึ่งเครื่องยนต์นะครับ jet engine เนี่ยนะครับเขาจะทำการบีบอัดอากาศที่เป็นอากาศภายนอกนะครับดูดเข้าไปเพื่อให้อากาศเนี่ยร้อนขึ้นและทำการเผาไหม้แล้วก็ดันออกมาทางด้านหลังนะครับซึ่งจะได้ประโยชน์ 2 อย่างนะครับก็คือ 1 ได้แรงดูดจากใบพัดด้านหน้าก็คือใบพัดขนาดใหญ่ด้านหน้าก็จะตักอากาศเข้ามาดึงเครื่องบินไปข้างหน้าครับ2ก็คือการเผาไหม้ข้างหลังนะครับจะดันตัวเครื่องบินนะครับให้ไปข้างหน้าเหมือนกันนะครับทีนี้เจ้าตัวใบพัดส่วนหน้าของเครื่องยนต์จรวดนะครับจะประกอบด้วยใบพัดที่เป็น low pressure นะครับซ้อนซ้อนซ้อนกันนะครับเพื่อให้เกิดแรงดันนะครับก็จะมีใบพัดที่มีตัวหมุนนะครับตัวหมุนได้แล้วก็ตัวที่ได้ไม่หมุนนะครับเพื่อทำให้เกิดแรงดันภายในช่องนะครับแล้วก็ใบพัดเนี่ยซ้อนซ้อนกันสลับกันระหว่างใบพัดที่หมุนใบพัดที่ไม่หมุนนะครับทำให้อากาศเนี่ยโดนบีบอัดเข้าไปนะครับแล้วก็ถ่ายไปด้านหลังนะครับด้วยแรงดันสูงพออากาศเนี่ยโดนบีบอัดเข้าไปนะครับเข้าไปผ่านตรงช่วงแรกนะครับเขาเรียกว่า air intake นะผ่านตรงไป compression นะครับ compression ก็คือตรงช่วงที่อากาศโดนบีบอัดเข้าไปแต่ยังไม่มีการเผาไหม้นะครับตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอากาศเนี่ยเริ่มร้อนและมีแรงดันสูงแล้วพอผ่านเข้าไปห้องเผาไหม้นะครับ combustion นะครับก็จะมีการจุดระเบิดนะครับตัวเนี้ยตัวจุดระเบิดของเขานะครับจะเป็นคล้ายๆของเทียนนะ combustion chamber นะครับ ตรงที่ห้องเผาไหม้นะครับ จะมีเป็นลักษณะหัวเทียนนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ใช่หัวเทียนเหมือนที่เราเข้าใจนะครับ จะเป็นตัวที่จุดประกายไฟนะครับ เพื่อให้เกิดความร้อนนะครับ แล้วอากาศที่โดนอัดเนี่ยพอเจอประกายไฟที่เกิดความร้อน แล้วก็โดนฉีดน้ำมันเข้าไปที่ห้องเผาไหม้ก็คือห้อง combustor ตัวเนี้ยนะครับ ซึ่งทำให้นะครับยิ่งอากาศเนี่ยโดนบีบอัดเข้าไปนะครับ แล้วก็โดนฉีดน้ำมันเข้าไปนะครับ แล้วก็จุดระเบิดนะครับ จุดระเบิดตรงนี้มันจะไม่ใช่การจุดระเบิดแบบเหมือนเครื่องยนต์นะครับ มันจะเป็นการเผาน้ำมันนั่นแหละ เพื่อให้เกิดความร้อนและเกิดแรงดันพอยิ่งเผาน้ำมันนะครับ โดยหลักของธรรมชาตินะครับ หรือกลศาสตร์ต่างๆนะครับ ผมไม่ใช่นักฟิสิกส์นะครับ ทีเนี้ย เขาก็จะดูดยิ่งดูดอากาศเข้าไป อากาศร้อนก็จะไหลออกจากห้องเผาไหม้ไปข้างหลังนะครับ ก็จะมีกังหันเพื่อปั่นอากาศตรงนี้นะครับ ให้ออกไปด้านหลังเป็นลำเจ็ตที่เราเห็นเป็นเปลวไฟตรงท้ายของเครื่องเจ็ตนะครับ หรือเครื่องไอพ่นนั่นแหละนะครับ ทีเนี้ยการบีบอัดอากาศเนี่ยยิ่งบีบอัดเนี่ยอากาศก็ยิ่งไหลเวียนเร็วขึ้นทำให้เนี่ยใบพัดนะครับที่ต่อกันระหว่างแกนนะครับ จากใบพัดด้านหน้ากับใบพัดข้างหลังเนี่ยก็จะหมุนเร็วขึ้นทำให้ดูดอากาศจากข้างหน้ามาหาข้างหลังเนี่ยเร็วขึ้นนะครับ แรงดันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ อัตราหมุนก็จะหมุนเร็วขึ้นทำให้สูญเสียกำลังในการจุดระเบิดเนี่ยน้อยมากเลยนะครับ ซึ่งให้กำลังเนี่ยสูงสุดนะครับ ถ้าก็แล้วแต่เครื่องนะครับประมาณ 20 ตันเพื่อนๆลองนึกถึงว่า 20 ตันเนี่ยเป็นน้ำหนักที่โดนผลักออกไปนะครับ เหมือนเรามีอะไรมาดันเนี่ยแรงมากเลยนะครับ ถ้าเร่งแบบประสิทธิภาพเต็มที่นะครับ แล้วเครื่องเจ็ตเนี่ยนะครับเขาระบายความร้อนยังไงนะครับ เครื่องเจ็ตเนี่ยตัวภายนอกเนี่ยเขาจะร้อนมากๆเลยนะครับ แต่ทีนี้เขาจะมีใบพัดนะครับด้านหน้าเพื่อดูดอากาศนะครับ ด้านข้างเคสนะครับเขาจะเรียกเคสหรือเปล่านะ ผมไม่รู้นะ ด้านขอบของเจ้าตัวเครื่องเจ็ตนะครับ ทีนี้เพื่อให้อากาศธรรมดาเนี่ยสามารถไหลออกไปได้ไหลผ่านนะครับทำให้เนี่ยลดอุณหภูมิในห้องเผาไหม้อะไรต่างๆ ไม่ให้สูงมากเกินไปจนเกิดพวกโลหะอะไรต่างๆเนี่ยหลอมละลายนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดในคลิปต่อไปนะครับ ว่าวัสดุที่ใช้ทำใบพัดนะครับ วัสดุที่ใช้ทำใบพัดเนี่ยเขาใช้วัสดุอะไรนะครับ เพื่อให้ทนแรงดันแล้วก็ ทนความร้อนได้สูงขนาดนี้นะครับ แล้วก็ในใบพัดเนี่ยก็จะรองรับแรงกดได้ เยอะมากๆเลยนะครับ สมมุติถ้าใบพัดเสียหายนะครับ เพื่อนๆลองนึกถึงใบพัดพัดลมนะครับ มีอยู่เป็น หลายๆชั้นนะครับ เป็นหลายๆ layer เลยนะครับ สมมติหักไปใบหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดความเสียหายกับเครื่องยนต์ได้นะครับ ซึ่งมีความเสียหายที่เยอะมาก เพราะเขาจะดูดชิ้นส่วนนั่นแหละเข้าไปแล้วก็ไปทำลายเครื่องต่อๆไปอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปหน้านะครับ วัสดุในการทำใบพัดเนี่ยเขาเป็นยังไงนะครับไปฝากเพื่อนๆกด Subscribe ไว้ด้วยครับ ทีนี้เรามาพูดกันต่อนะครับ แล้วแรงดันมหาศาลขนาดนี้มันดียังไงล่ะ มันดีตรงที่ว่านะครับ เครื่องยนต์ไอพ่นเนี่ยจะมีอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับ ที่เขาเรียกว่าที่ดีกว่าเครื่องที่เป็นเครื่องลูกสูบนะครับ สมัยก่อนเราใช้เครื่องลูกสูบปั่นใบพัดใบพัดที่เป็นเครื่องบินรุ่นเก่าๆนะครับ แล้วก็หมุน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 นะครับ แล้วก็เกิดเสียง แล้วก็ใช้ใบพัดเนี่ยตักอากาศนะครับ เข้ามาแล้วก็ดันไปข้างหลังดึงตัวไปข้างหน้าผ่านปีกนะครับ แต่ตัวไอพ่นเนี่ยนะครับเขาจะหมุนนะครับเขาจะหมุนตลอดเวลา หมุนตลอดเวลายิ่งเราปล่อยน้ำมันมากเข้าไปนะครับเขาก็จะยิ่งหมุนเร็วขึ้นนะครับ เกิดแรงดันที่สูงขึ้นนะครับ ทั้งนี้นะครับเจ้าตัวเครื่องไอพ่นเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่า ตามที่แบบสนามบินหรือว่าอะไรเราจะได้ยินเสียงวีดมาก่อนนะครับ ที่เป็นการวอร์มเครื่องนะครับเขาจะไม่ได้เป็นการสตาร์ทเครื่องยนต์โดยไอ้นี่นะครับ โดยที่เป็นเครื่องยนต์หลักนะเขาจะมีเขาเรียก APU ข้างหลังนะครับ เป็นเครื่องเล็กๆ เป็นเครื่องเจ็ตเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ลักษณะเจ็ตที่เป็นใบพัดเพื่อดูดอากาศแบบนี้นะครับ แต่เป็นเครื่องเจ็ตนะครับที่ใช้ในการสตาร์ทเครื่องยนต์ปั่นไฟฟ้านะครับ แล้วก็เขาก็จะปล่อยพลังงานหรือกระแสไฟฟ้าเนี่ยมาหมุนนะครับ มาหมุนมอเตอร์ที่ต่อพ่วงอยู่กับแกนของเจ้าตัวเครื่องปั่นนะครับ หรือว่าอาจจะเป็น ปล่อยแรงดันมาก็แล้วแต่การดีไซน์ของเขานะครับทำให้นะครับเครื่องยนต์หลักเนี่ยเขาจะเริ่มหมุนนะครับ เริ่มหมุน spin นะครับ เริ่มหมุน spin นะครับ แล้วก็พอหมุน spin พอเราฉีดน้ำมันนะครับ แล้วก็ เอาหัวเทียนจุดระเบิดนะครับเขาเรียกหัวเทียนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ก็คือผ่านห้องจุดระเบิดเนี่ยเครื่องยนต์ก็จะติดขึ้นมาแล้วก็เริ่มหมุนนะครับ แล้วก็ยิ่งจ่ายน้ำมันเข้าไปเครื่องยนต์ก็จะหมุนเร็วขึ้น จนในที่สุดวอร์มเครื่องได้ ก็จะสามารถ take off จากรันเวย์ได้ครับ ทั้งนี้ประโยชน์ของเครื่องเจ็ตเนี่ยมีเยอะมากนะครับเขาเรียกว่าเป็นการพลิกหน้าประวัติศาสตร์ของเครื่องยนต์โดยสารเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับเครื่องเจ็ตเนี่ยเขาจะทำมาเพื่อเครื่องบินขับไล่นะครับหรือว่าเครื่องบินไอพ่นที่เป็นเครื่องบินต่อสู้อากาศยานอะไรต่างๆนะครับแต่ทีเนี้ยพอเรานำมาประยุกต์ใช้เป็นเครื่องยนต์โดยสารนะครับเราสามารถบินได้เร็วขึ้นนะครับบินเข้าใกล้ความเร็วเสียงนะครับทั้งนี้เครื่องบินโดยสารเนี่ยเขาจะไม่ได้บินด้วยความเร็วเหนือเสียงนะครับเพราะว่ามันจะมีกำแพงเสียงอยู่ ถ้าเกิดเราบินด้วยความเร็วที่เหนือเสียงนะครับมันจะทำลายวัสดุโครงสร้างอะไรต่างๆของเครื่องบินนะครับมันเหมือนผ่านกำแพงที่หนาๆอันนึงนะครับพอผ่านได้เนี่ยนะครับมันก็จะเกิดแรงสั่นสะเทือนที่สูงมากนะครับทีนี้เขาก็เลยต้องออกแบบเครื่องบินนะครับโดยสารเนี่ยยังไม่สามารถบินผ่านความเร็วเสียงได้นะครับแต่ทั้งนี้ก็เครื่องบินโดยสารเนี่ยก็บินเร็วมากๆนะครับ700 800 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ บางรุ่นเนี่ย900 ถึง 1,000 เลยนะครับแต่ไม่ถึง 1,200 นะครับเพราะว่ามันจะติดอยู่ที่กำแพงเสียงนะครับ ทีนี้แล้วเครื่องบินเจ็ตอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเครื่องบินไอพ่นล่ะเครื่องบินไอพ่นที่เป็นเครื่องบินขับไล่ทางการทหารนะครับพวกนั้นนะครับเขาจะบินได้ถึงมาร์ค3ก็คือความเร็วเสียงที่3เท่านะครับโดยวัสดุของเครื่องบินนะครับก็จะออกแบบมาเพื่อให้เพียวลมแล้วก็ลำเล็กๆนะครับลำเล็กๆบางๆแบนๆนะครับเพื่อที่จะเฉือนลมไปข้างหน้าได้นะครับทีนี้ความเร็วเขาก็จะสูงขึ้นนะครับบางเครื่องนะครับที่ ตอนนี้กำลังพัฒนากันอยู่นะครับ มี 7 มัค 8 มัคอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งความเร็วสูงมากๆนะครับ ประโยชน์ของเครื่องเจ็ตเนี่ยก็ยังจะมีอีกเยอะมากๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ในอากาศยาน เพราะว่า1นะครับน้ำหนักเบาแต่ได้แรงฉุดหรือแรงดึงแรงดันเนี่ยสูงมาก แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับน้อยนะครับทีนี้มันไม่ได้ประหยัดนะผมบอกก่อนว่ามันไม่ได้ประหยัดนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับการโดยสารชนิดอื่นเนี่ยเครื่องเจ็ตเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่คุ้มค่านะครับคุ้มค่าที่สุดเลยนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอนี้นะครับ หากใครนะครับมีข้อเขียนอะไรก็ฝากไว้ด้านล่างนะครับ หรือว่าใครที่มีความรู้มากกว่าผมนะครับ ฝากบอกหน่อยว่าเราเนี่ยผิดพลาดตรงไหนนะครับเกี่ยวกับการหาข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องบินเจ็ตนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ใช่วิศวกรเครื่องกลหรืออะไรนะครับ ผมก็เป็นคนคนธรรมดาคนหนึ่งนะครับที่ชอบนะครับที่ชอบเทคโนโลยีนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกันกด Subscribe ผมหน่อยนะครับเพื่อที่จะได้ทำวิดีโอนี้ต่อไปครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ